จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ้า สวัสดีครับผม PGM Basgamer นะฮะวันนี้มาเจอกันนะครับ กับเกมผีๆนะฮะที่ <laughs> ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลยแต่ก็ขอลองสักนิดนึงนะฮะเพราะนะมีเว็บอ้างอิงมานะบอกว่า เป็นเกม Silent Hill PT นะฮะที่ถูกเพิกถอนจาก Konami หรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะ Konami ไม่ได้เป็นผู้พัฒนาแล้วฮะแต่ทีนี้มีทีมพัฒนาที่ชื่อว่า Punity นะครับผมนะเขาถอดแบบนะทำเป็น demo แล้วก็ เอามาลงใน PC ให้เราโหลดเล่นฟรีนะครับผมก็ขอขอบคุณนะฮะข้อมูลดีๆจากเจอร์ปี้นะฮะก็ให้เครดิตเขานิดนึงนะฮะเรื่องข้อมูลโอเคมากันเลยนะครับผม นะ เดเฮเฮ ดูจากภาพนะครับ สวยงามแต่ไรเดอร์ คือเขาจะถอดมาจาก Silent Hill ไอ Silent Hill PT อะนะ ลืมชื่อเกมกูเล่นแต่กูลืมชื่อดี <laughs> นะฮะตอนนี้เที่ยงคืน59ไป คือการถอดแบบมา นี้มันเป็นแค่แบบว่าเล็กๆนะครับเป็น demo แบบสั้นๆนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก โอ้ยอย่างร้อนนะอย่างร้อน เอ้ยมีใครอยู่บนหรือเปล่า คือยังทำมาได้ถือว่าโอเคนะครับใช้เวลาพัฒนาประมาณ100 กว่าชั่วโมงนะฮะมันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย ว่าเช้า Gap the door อ่า ฮะ กูแก๊ปยังไงอะ แก๊ปไงอะ Are you sure the only you is you อุ้ยเหี้ย อ้าว ให้ผมไปยังไงอะ เอาหัวโขกเอาหัวโขก เปิดประตู เฮ้ อะไร ใครอยู่ไหนครับ อะไรครับ ไอ้สวัสดีเพื่อน โอ้ยาอะไรวะเนี่ยยาคุมเต็มเลย โทรหาอีมุ้ยได้ป่าวะแม่งคิดถึงว่ะ ใครหัวเราะครับ หัวเราะร้องไห้เนี่ย อะไรเสียงอะไร อ้าวให้กูทำอะไรครับ อะไรอะไรอะไรเงาอะไรอ๋อเงาผมเองโอ้ย เป็นบั๊กของเกมนะฮะ <laughs> โอเค หลอนเงาตัวเอง ถือว่าเกมนี้ ประหยัดไฟเหรอที่บ้านอะ แฮะอย่านะเว้ยอะฮะอะไรเหรออู้แมงสาบเต็มเลยว้า เอาชิวทักมาฉีดสิฉีดมันฉีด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  แน่แน่แน่ยังวะ น่ากลัวจริงชั้นสอง อันนี้ก็เปิดไม่ได้อยู่ดีนะ ก็เป็นข้อความเดิมนะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ไฟเป็นไรฮะ บรรยากาศแม่งโคตรน่ากลัว จริง ไฟเป็นไรเว้ย แม่ง คือคล้ายๆนะแบบทำมาคล้ายๆกับ โว้ โอ้หัวโขก แม่กูผ่านนะดิ ถือว่าทำมาได้ดีนะฮะ ดีมากเลยทีเดียวถ้าคุณจะใช้100 ชั่วโมงนี้พัฒนาเกมนี้นะฮะผมว่าสร้างเกมเลยดีกว่าโอ้ใจเย็นหลอดขาดเลยอ้า มึงคือใคร ใครวะ ใครครับ บอกชื่อมา เข้าไปหาแล้วนะโว้ โว้ โว้ โว้อย่านะโว้ยอย่ามาแห่ข้างหลังนะโว้ย อย่านะโว้ยกูเปิดได้ยัง กูยังเปิดไม่ได้อีก มืดก็มืด บ้านไม่จะ ไอ กูเลิก